มาแล้ว
สวัสดีครับ
กลับมาพบกันอีกรอบนะฮะ
ครับ
อ่ะเอาล่ะหลังจากเมื่อสักครู่เราได้ทำกิจกรรมเวิร์กช็อปเป็นที่เรียบร้อย
ครับผม
นะครับได้ไปพักผ่อนมาบ้างแล้วนะ recharge กันมาแล้ว
ครับ
กลับมาครั้งนี้เนี่ยต้องพิเศษนะบอกเลย
ครับผม
นะฮะอ่ะแต่ว่าเดี๋ยวเราดูกันครับว่าความพิเศษในวันนี้จะเป็นอะไรบ้างก่อนอื่นพูดคุยกันหน่อยดีกว่า
ครับ
เลยยังไม่ได้มาพูดคุยอัปเดตผลงานกันเลยนะครับต้องถามแบบนี้ก่อนเลยนะครับว่าเรื่องของดูคำสอนที่จบลงไปโอ้โหนี่คือแบบ feedback ดีสุดๆนะครับรู้สึกยังไงบ้างฮะทั้งคู่เลยครับ
โอ้โหดีใจครับดีใจเพราะว่าความรักที่ทุกคนมอบให้กับตัวละครเนาะทั้งอาศิระแล้วก็เรือสองคือก็ส่งผลมาถึงพวกเราทั้งคู่เหมือนกันที่เอ่อทุกคนก็เอ่อรักพวกเราไปด้วยเช่นกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ดี้ใจครับดีใจ
อืม โอ น้องที่แบบ on เมื่อไหร่ก็แบบติดเทรนด์ตลอดอ่ะในทุกๆ อี พี เลยใช่ไหมทุกคน อ๋อนะครับแล้ววันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับสำหรับ feedback ที่แบบเกินคาดไหมหรือว่าเกินคาดไหม
เกินคาดค่ะก็รู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกขอบคุณมากๆเหมือนกันแล้วก็
อืม
หลายๆคนที่มาอยู่ในตรงนี้ก็รู้จักกับพวกเราในฐานะแบบตัวละครนะ คะ
ครับ
ก็มีคนรู้จักมากขึ้นแล้วก็ได้ผลกระแสตอบรับดีมากๆ
อ่าฮะ
เกินคาดก็รู้สึกขอบคุณมากๆ
น้องโอ้แต่ว่าเล่นกันแบบโอ้เคมีดีมากๆเข้ากันดีสุดๆใช่ครับผมโอเคนะครับซึ่งต้องพูดถึงซีนหนึ่งที่เกิดขึ้นตั้งแต่น่าจะ อี พี หนึ่งเลยนะใช่ไหมตอนที่เขารับสมัครอ่ะ แล้วคุณที่ผมสอนคุณก็เข้าไปสมัครงานใช่ไหม แล้ว เขาก็มีคำถามหนึ่งถามว่า ถามว่า คุณมีแฟนหรือยังครับนะฮะ แต่คุณคือพี่จำพี่จำเหตุการณ์ตอนนั้นไม่ได้นะจำฉากนั้นไม่ได้จริงๆ
ครับผม
พี่คุณคุณคุณเป็นคุณเป็นเพชรอีกครั้งได้ไหม
ครับ
อ่ะเป็นฟ้าอีกทีนึงได้ไหมขอดูอีกทีนึงได้ไหมขอขอดูฉากนั้นหน่อยขอดูฉากนั้นหน่อย
โอเค
ครับขอดูนะขอดูนะฮะ
ต้องนั่งไหมครับ
ครับโอ้โหไม่เป็นไรฮะยืนก็ได้ยืนก็ได้ฮะ
ไปแล้วหนึ่งสองสาม คุณมีแฟนหรือยังครับ
ยังค่ะ คิดว่าถ้าถึงเวลาค่อยคิดค่ะ ตอนนี้ฉันยังโฟกัสเรื่องงานก่อน
เรื่องเรียนหรือเปล่า
เรื่องนี้เรื่องเรียนก่อน
เรื่องเรียนหรือเปล่า
เรื่องเรียนก่อนอ่า
อ่า
แล้วเมื่อไหร่ที่คุณคิดว่าเหมาะสมนะครับ
เมื่อที่ฉันพร้อม นั่นแหละค่ะ
ตามนั้นเลยครับผม
โอเคครับขอดูด้วยครับ ไม่จะบอกว่าโอ้ซีนเนี้ยมันเป็นซีนที่ถูกพูดถึงเยอะพอสมควรเลยเนาะ
ใช่
ใช่ไหมครับคุณรู้สึกไงบ้างนะพอแบบฉากนี้ได้ปล่อยออกไปแล้วทุกคนก็พูดถึงเยอะมาก
คือเอาจริงๆตอนที่เราถ่ายทำกัน <laughs> นั้นเรายังขำกันอยู่เลยนะเพราะว่าเพราะว่ามันเป็น
ใช่ มองหน้ากันไม่ได้
มองหน้ากันไม่ได้ครับแล้วมันขำครับแล้วก็พอเสร็จแล้วมันจะมีแสงมโนของดุจอัปสรอะไรเงี้ยครับเราเบื้องหลังการถ่ายทำคือ
เรื่องเหรอ อ่า
คือมันมันตลกเหมือนกันเพราะว่าเขาต้องมองกล้อง
ครับ
เราก็ พอมองไปปุ๊บเขาขำอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
อ่าก็เป็นความทรงจำที่ดีแต่ว่าพอออกมาแล้วเอ่อทุกคนชอบด้วยมันก็ชื่นใจ
เราก็คือไม่อยากมองกล้องแหละอยากมองกันมากกว่านะฮะ ก็เขาเล่นด้วยกันไง เออก็เขาเล่นด้วยกัน เนาะ
เป็นพจนานุกรมเคลื่อนที่เลย
นะฮะอ่ะแล้วก็เป็นหนึ่งซีนที่แบบโอ้ยทุกคนจดจำแล้วก็ประทับใจมากๆนะครับทีนี้ในเรื่องเนี่ยคือหลายคนที่ดูก็จะเห็นว่า
ครับผม
ใน ละครเรื่องนี้ดุจอัปสรเนี่ยมันมีบรรยากาศของยุคเก้าสิบด้วยใช่ไหมก็จะมีพวกของต่างๆอย่างเพจเจอร์ใช่ไหมครับหรือว่าจะเป็นพวกโทรศัพท์มือถือยุคแรกๆซึ่งไม่แน่ใจว่าคุณสองคนทันไหม ไม่น่าจะทันปะใช่ปะเออ
ตู้โทรศัพท์
ไม่ทันไปเจอ
ตู้โทรศัพท์
ไอ้ยังเพจเจอร์ทันไหม
กัน
ไม่ทันครับไม่ทัน
ไม่ทันใช่ไหมฮะ
ครับผมไม่ทันเลย
แล้วเป็นไงฮะต้องแบบไปเจอกับพวกของพวกนี้
คือตอนแรกที่เห็นครั้งแรกเลยนะครับ
อืม
นึกว่า metronome ที่เอาไว้ปั้นกับเปียโนครับมัน
ซึ่งไม่รู้ว่าอันนั้นคือเพจเจอร์
ไม่รู้ว่าคือเพจเจอร์
หรอ
พอกดกดมาอยู่ดีเปิดมา ก็อู้
มีข้อความเรื่องขึ้นมาอะไรแบบนี้
มีข้อความมีข้อความ ใช่ครับใช่
หรอแล้วอย่างเราต้องไปเรียนรู้ไหมเรียนรู้แบบเฮ้ยมันคืออะไรวิธีการใช้งาน
ต้องไป research ครับต้องไป research แล้วก็มีพี่จ๋าพี่จ๋าเนาะคอยอธิบายให้เราว่าเอ้ยอันนี้นะลูกมันเป็นเรื่องเรื่องเป็นเพจเจอร์นะ
อือฮึ ครับ เออ
เฮ้ยอันนี้เป็นยุคสมัยก่อนแล้วเอ้ยเพลงที่มันดังมากเลยนะสมัยก่อนอะไรเงี้ย
อืมอืม
ให้เรา get feel ของยุคเก้าสิบ
ครับผม
ครับผม
อืมแล้วเรามีนะฮะ
ของหนู
ทันทันอะไรบ้างหรือเคยเห็นอะไรบ้าง
เคยเห็นจดหมายค่ะ
อ๋อเคยจดหมาย
แล้วก็เคยเห็นตู้โทรศัพท์
สาธารณะ
สาธารณะค่ะแต่ว่าเพจเจอร์ไม่เคยเห็นแต่เคยได้ยิน
ครับ อ๋อเราก็ต้องไปเรียนรู้ไป research เหมือนกันเนาะ
ใช่
ว่ามันคืออะไรยังไงบ้างแล้วจริงๆการแต่งตัวการแต่งตัวก็ใช่ด้วยนะสมัยก็มีบ้างใช่ไหมข้าสูงเลยใช่ไหม
โอ้ใช่ครับใช่ ใช่ครับผม
โอ้ชอบไหมชอบไหมแฟชั่นยุคนู้น
ชอบค่ะ
เนาะ
อยากจะแอบ
เออ
ซี เอฟ ชุดดุดอยู่เหมือนกันค่ะใช่
หรอ เออแต่น่ารักน่ารักจริง
ครับผม
อ๋อนะครับแล้วก็บรรยากาศต่างๆใช่ไหมคนนี้มาแรง
สัญชาตญาณมันบอก
เอ้ย นี่ นะครับมันคือเพลงฮิตมากนะในยุคนั้น
มากมากเลยมากตอนนั้นเข้าทางกับพี่ป๋อแล้วก็ต้นตอบแบบนี้ตอนแรกพี่ก็คืออะไรอะครับพี่ต้องร้องยังไงอะ
ใช่ เนาะ เออ ครับ
คนนี้มาแรงสัญชาตญาณมันอะไรนะคืออะไรอะ
เราก็ยังงงๆอยู่
งงๆอยู่ครับผมแต่ว่าที่รู้ก็คือว่าเพลงดังมากในสมัยก่อน
ใช่นะครับ เพลงดังมากเพลงดังมากดังมากจริงโอเคนะครับอ่ะมีมีได้ไปเดินแบบในงาน
ใช่ครับผม
fashion week ด้วย
ใช่ค่ะ
เมื่อช่วงต้นเดือนนะฮะเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างเล่าบรรยากาศนิดนึง
โอ้ยตื่นเต้นมากค่ะจริงๆก็มีแบบไป
โอ้ ครับ
cast แบรนด์ที่แบบไป
อืม
cast วันวันนี้พรุ่งนี้เดินก็มี
อ่า
ซึ่งก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆซึ่งช่วงที่ผ่านมาเราติดละครก็เลยไม่ได้มีโอกาสมา cast
ครับ
แต่พอแบบตอนนี้คือยังยังมีเวลาว่างได้แบบลองไป cast ดูตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะได้แต่พอได้แล้วแบบ
อืม ครับ
สนุกแต่มันมันก็เหนื่อยกว่าที่คิดไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆที่สนุกมาก
อืมอืม ครับผม
ค่ะ
แล้วก็ล่าสุดน้องมิ้นก็ลงเบื้องหลังแล้วนะไปชมกันได้นะเออมีเบื้องหลังด้วยนะ
ขอบคุณค่ะด้วยเหรอคะ
ใช่น่ารักมากเขาพูดแบบความรู้สึกของเขาว่าเออเป็นยังไงบ้างสำหรับการได้รับประสบการณ์ครั้งนี้แต่ว่าสวยจริง
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นะฮะดูดีมากดูดีมากมันเห็นถึงความมั่นใจของเขานะใช่ไหม อ่า
โอ้ยต้องฝึกอีกเยอะเลย
ครับอ่ะส่วนคนนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันน้องพีคของเราเพราะว่าล่าสุดก็มีการเดินแบบนะครับของ
ครับผม ครับ
Poem Presented by Merz Aesthetic ด้วย
ใช่ครับผม
เท่ไหม ยังไงฮะวันนั้นเป็นยังไงบ้างเล่าเราฟังนิดหนึ่ง
วันนั้นเอาจริงๆมากับอีกสามดินครับผม
อ่าฮะ
ก็
อีกสามลิงโอเค
สามดินบางทีมาเลี้ยงน้องด้วยเหมือนกันในวันนั้น
ครับอีกสองลิงเดี๋ยวมาพรุ่งนี้นะ
อีกสองใช่ครับยังไงก็ฝากน้องพวกนี้ด้วยเหมือนกันนะครับผม
แต่มาพรุ่งนี้พรุ่งนี้ อืม
ก็ เนาะก็มีโอกาสได้ร่วมงานกับทาง
ครับ
Merz Aesthetics เนาะแล้วก็ทาง Belotero ด้วยอะไรเงี้ยครับกับแคมเปญ
เออ ครับ
Feel for ทางคุณเปลี่ยนคุณเนาะ
อ๋อ
ยังไงก็วันนั้นเป็นวันที่เอ่อเป็นความทรงจำที่ดีมากสำหรับพี่ครับ
ครับ
แล้วก็ได้เดินแบบของเอ่อทาง Poem ที่ Presented by Merz Aesthetics ด้วย
อืม ว้าว
ครับผมสนุกครับก็คือพี่ห่างหายจากรันเวย์ไปนานมากๆพอสมควรเลย
ครับ อืมอืม
แล้วก็อันนี้เหมือนเป็นอีกครั้งหนึ่งที่กลับมาแล้วตื่นเต้นครับ
ครับ
แอร์หนาวมาก
อ๋อ
แล้วก็แต่ว่าเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นครับผมในแอร์สนามครับผม
ครับผม ครับวันนั้นวันนั้นชุดประมาณไหนใส่สูทเนาะแน่นอน
ไม่ไม่สุด
เอาไม่สูทเหรอ
วันนั้นเป็นอะไรที่ แปลกมากเพราะว่าเราจะมีปกติทุกคนจะเห็นภาพจำที่เป็นใส่สูท
เออใช่ต้องจะภาพจาก
แต่ว่า วันนั้นเป็นสเวตเตอร์แล้วก็แบบแหวกแหวกตรงไหล่
อ่า
ก็จะเป็นเสื้อสเวตเตอร์ธรรมดาเลย
ครับก็เลยไม่ได้ใส่สูทไม่ได้ผูกไทแต่นั้นใส่ใจและผูกพันนะฮะอ่า
สุดยอด
อ่ะทีนี้นะครับมาต่อกันนะครับต้องถามต่อเนื่องเลยในฐานะที่เราได้มีการเปิดตัวนะครับ Brand Ambassador ของ Belotero นะครับจาก Merz Aesthetics ครับแคมเปญใหม่ล่าสุดก็คือ Feel for All
เติมคุณเปลี่ยนคุณครับผม
นี่นะฮะ รู้สึกยังไงบ้างได้มาร่วมงานแล้วก็เป็น Brand Ambassador ให้กับ Belotero ของ Merz Aesthetics ครับ
โหคือเป็นเกียรติมากครับเพราะว่าเอาจริงๆอ่ะพีคอ่ะ ได้การที่ตั้งแต่วันแรกที่เราได้ร่วมงานกับทาง Merz Aesthetics เนาะทาง Belotero รู้สึกว่าประทับใจมาก
อืม ครับ ครับผม
ครับแล้วก็ทีมงานทุกคนน่ารักมากครับผมแล้วก็ทุกคนที่อยู่ในตรงนี้น่ารักมากทุกคนจริงๆแล้วก็ทรีตดีมากๆเลยแล้วก็คือเป็นแบรนด์ที่ทางแพทย์นะครับได้
อืม ครับ
ความมั่นใจมา ยี่สิบ ปีแล้วเพราะฉะนั้นสำหรับตัวพี่เองก็มั่นใจก็เลยอยากจะให้ทุกคนมาที่นี้หรือว่าดูอยู่ทางบ้านมั่นใจด้วย
อ่า อืม
ครับ
นี่เห็นไหมของมั่นใจนี่ทำได้นะทุกคนบอกเลยนะครับน้องมิ้นครับวันนี้ได้มาร่วมงานกับ Merz Aesthetics Expo สองพันยี่สิบสี่รู้สึกไงบ้างครับ
สนุกมากค่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็คือดีใจมากๆที่ได้เจอทุกคนที่นี่ด้วย
อ่าวิก็ถือว่าเป็นการออกงานคู่
ใช่ครับใช่
แต่ไม่ใช่ครั้งแรกไหมครั้งแรกไหม
เออไม่
หรือยังไง
ครั้งที่สองครั้งที่สอง
ครั้งที่สองอ๋อ
โอ้คือแต่ว่าจริงๆทางเอ่อทางโอนี่แล้วก็ทางดูอักษรเนาะ
ครับ
จะเจออะไรกับเลขสองเยอะมาก
หรอ ยังไงอะยังไงครับมันมีความ
คือ ละครออนวันที่ ยี่สิบสอง
อืม
ครับ แล้วก็เป็นวันครบรอบการแต่งงานของเอ่อพี่พี่จ๋าแล้วก็พี่เปิ้ลผู้จัด
ครับ
วันที่ ยี่สิบสอง อะไร
ครับผม
ครับผมใช่
ครับผมมีความเกี่ยวเนื่องกับเลขสอง
เลขสองเยอะมาก
แล้วครั้งนี้ก็ออกอีเวนต์คู่เป็นครั้งที่สอง
ยี่สิบสองใช่ครับ
แล้วจะมีออกงานคู่ในโอกาสต่อไปไหม
ก็หวังว่าจะมี
อยากให้มาไหมอยากให้มาไหม คุณดูวันนี้เข้ามางาน Merz Aesthetics Expo นะจริงๆตุลาคมที่มันฮาโลวีนแต่ใส่มาเป็นชุดวาเลนไทน์นะ สีสันสีสัน ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับวาเลนไทน์ โอเค ครับผม
ครับ
ก็อยากลองเจองานคู่ของคุณทั้งคู่บ่อยๆ
ครับผม
นะครับผมอ่ะทีนี้ทีนี้นะครับเรามาพูดถึงพลังแห่งความมั่นใจครับอยากให้ทั้งคู่ลองบอกมุมมอง พลังความมั่นใจของแต่ละคนว่าเป็นยังไงบ้างอ่าเริ่มจากใครก่อนดี
เอายิง
ครับแอนสุอ่า
เอายิงฉุบ
นี่
พี่เริ่มก่อนแล้วกันครับงั้น
ได้ครับอ่ะแพรเริ่มก่อนนะ
ใช่ใช่เริ่มก่อน
ได้ครับ
ก็เอ่อความมั่นใจเนาะมาจากจริงๆมาจากข้างในแหละแล้วก็เป็นความเชื่อข้างในที่เอ่อเราเชื่ออยู่ข้างในในใจเราแล้วพอเสร็จแล้วอ่ะมันก็สามารถออกมาสู่ภายนอกได้ใช่ไหม
อืม ครับ
ครับผมแล้วก็จริงๆอ่ะใครที่เอ่ออยากจะเสริมความมั่นใจจริงๆทางเบลโตโรมีฟิลเลอร์ของเราครับผมเพราะฉะนั้นก็อยากให้ติดตามด้วยนะครับผม
นี่ เมื่อกี้เห็นตอนจะพูดไหมเปโลเปโลอ่า แต่พวกเราไม่เหมือนหรอกแต่ผมเห็นทำหล่อมากเลยอ่ะจริงๆเออบอกเลยนี่คือมองข้างๆนี่ระวังหลงแต่มองตรงๆระวังรักนะฮะโอ้โห
โอ้โห
น้องมิ้นก็สวยมากเช่นเดียวกันนะฮะอยากอยากรู้เรื่องของความมั่นใจของน้องมิ้นเป็นยังไงบ้างครับมุมมองมุมมอง
ค่ะ จริงๆก็คล้ายๆกับเขาก็คืออย่างแรกคือเริ่มจากข้างในก่อนเชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็รักในตัวเองแล้วก็ต้องกล้า
ครับ นะฮะ
ก้าวผ่านขอบเขตของตัวเอง
อ่าเราต้องกล้าที่จะก้าวผ่านขอบเขตของตัวเอง
ค่ะกล้าที่จะลองกล้าที่จะเสี่ยงกล้าที่จะเปลี่ยนอะไรใหม่ๆ
เนาะ อืมได้เลยครับนี่คือมุมมองพลังความมั่นใจของทั้งคู่นั่นเองนะครับอ่ะเอาล่ะตอนนี้เราพูดคุยกันของปากของคอ อย่างที่บอกวันนี้คุณมาแล้วเนี่ยเราต้องแบบไม่ปล่อยให้คุณลงจากเวทีง่ายๆเพราะเราจะมีกิจกรรมต่อเลยนะนั่นคือการเล่นเกมครับ
ครับผม
วันนี้เรามีทั้งหมดเจ็ดเกมด้วยกัน
ว้าวโอ้โห
ตกใจเลยนะ ไม่ถึงเลย สองเกมสองเกมเท่านั้น
อ่า
ซึ่งเราจะมีการให้คะแนนด้วยนะ
ครับ
แล้วก็ถ้าใครคะแนนน้อยกว่าโดนทำโทษถือว่าแพ้ อ่าเราที ครับไม่ต้องมาเล่นเกมกันนะต้องมาเล่นเกมนะ ใครแพ้ จริงเหรอ
เดี๋ยวพี่จะแพ้ด้วยการวิ่งไปสุวรรณภูมิ
โหอย่างนั้นเลยนะ
ไม่ใช่ครับ
เออตกใจเขาอาจจะไม่แพ้ในวันนี้ จริงเหรอต่อให้เขาแพ้เองแต่ก็ชนะใจมิตรนะ เรามาเข้าเกมแรกกันดีกว่าครับ นี่พี่ก็เขินเลยนะ ครับ เรา
เสียงไม่ไหว
เอาละนะครับแล้วเกมแรกของเราก็คือเกมช่ำฉ่ำช่ำครับ
โอเคครับผม
เคยเล่นนะได้ข่าวว่าคุณเคยเล่นมาก่อนใช่ไหม
ทำสามครับ
อ่าแบบนี้
ทำสอง
อ่า
โอเค
เราจะเล่นคนละสามรอบ
โอเค
นะครับใครที่สามารถหลบได้ถูกต้องก็จะได้คะแนนไปเนาะใช่ไหมอ่านะครับก็ถ้าเล่นอ่าได้คะแนนมากกว่าก็ชนะไปในเกมนี้มีอุปกรณ์ให้ด้วยมีอุปกรณ์ให้ด้วย
โอเคครับ
เอ๊
โหตะมุตะมิมาก
น่ารักน่ารักเราเริ่มจากใครมาดีใครจะเป็นคนหลบ
พี่ลงก่อนนะครับ
อ่ะถ้าพี่หลบก่อนพี่ต้องเอาไม้ลงโอเคนะครับได้ อ่าเป็นตัวนะเดี๋ยวให้สัญญาณตรงนี้เลยนะครับเราเริ่มที่หนึ่งจะเริ่มจากน้องมิ้นหมดเลยนะโอเคเตรียมตัว
เฮ้ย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 
หนูพูดใช่ไหมคะ
อ่าหนูพูดได้เลยครับ
ชมชม
ใช่ไอ้
เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้โห
ทำไมช่างมันทำกัน เบาๆไปก็ได้ตกใจ
โอ้โห energy energy อ่าอ่าอุ้ยถือว่าหลบได้นะถือว่าหลบได้ถือว่าหลบได้นะครับอ่ะ
อ่าโอเค โอ้โห
มีต่อเลยมีต่อเลยสามครั้งสามครั้ง
ชมชม
อ้าว ได้หนึ่งคะแนนแล้วได้หนึ่งคะแนนแล้วครับ ได้อีกหนึ่งครั้งครับ
ชมชม
โอ้โห แล้วครับเพราะฉะนั้นได้ไปสองคะแนนโอเค
เอ๊จากสถิติที่เล่นเกมนี้เนี่ยตอนที่ไม่เคยชนะเลย
จริงเหรอ
ครับใช่
หรอตอนนี้คุณต้องต้องนี่ไงก้าวข้าม ขอบเขตหรือสถิติที่มันเคยเกิดขึ้นอ๋อ
มั่นใจกว่าเดิมมา
แล้วต้องมาเพราะความมั่นใจมากับที่น้องพีบ้างนะครับสามครั้งเหมือนกันเต็มตัว
ทำสามทำ
ไอ้ เขาหลบได้เขาหลบได้มันขึ้นลงได้ไงมันมีซ้ายขวาแล้วขึ้นลงไง
เดี๋ยวนะ อ่าได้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 
ครับผมคุณยังไม่ต้องแรงครับ
โอเคมาทำสาม
อะไรอะไรอะไรฮะ
อะไรโอเคมามาหนึ่งสองสามทำสามสาม
อะไรฮะ อ้า แล้วครับหลบที่แล้วครับสุดท้ายครับ
คิดว่าไม่ต้องเล่นหรอกแพ้อยู่ดี
หลอกน้องน้องน้อง
อ่ะหนึ่งสองสามสามสาม
เดี๋ยวไม่ตกไม่ตก ไอ้ โอ้โหเพราะฉะนั้นหลบได้หมดเลยนะฮะน้องมิ้นชนะไป ถ้าหลังเกมนี้น้องมิ้นได้ไปแล้วหนึ่งคะแนนอ่า เดี๋ยวแก้มือมีเกมที่สองให้
ครับผม
มีเกมที่สองให้
โอ้
อ่า มิ้นบอกว่าเล่นเกมแรกทำไมเนี่ยนะครับนี่แหละมันต้องมีการแบบพลิกล็อกเกิดขึ้น
ครับผม
น้องจะเลือก challenge ตัวเองนะฮะเกมที่สองของเราครับเกมที่สองของเรานั่นคือเกมต่อคำอ่าเกมต่อคำ ง่ายง่ายง่ายๆนะ อีกแล้วเหรอแต่ให้เขาเล่นก่อนนะ พีคจริงปะเนี่ยเราไม่เคยชนะ การเล่นเกมแบบนี้เหรอ
ไม่เคย
จริงมากมันเกิดอะไรขึ้น
ไม่เคยเลย
ทำไมอ่ะ
คือพี่ขออย่างเดียวการตอบคำอย่าเป็นคำท่องเที่ยวก็พอ
อ๋อการภาษาเรียนนี้ไม่ใช่การท่องเที่ยว
อ่า อ่า
วิธีการเล่นง่ายๆครับสมมติที่จะพูดคำเริ่มต้นขึ้นมา
ครับผม ครับ
อ่าเช่นความมั่นใจ นะครับเราก็ต้องต่อเอาคำท้ายของคำนั้นไปขึ้นต้น
อ่า อ่าครับผม
ของคำต่อไป
โอเค
นะครับให้สลับกันพูดสลับกันบอกนะครับใคร
นะ
นึกไม่ออกบอกไม่ได้ห้าวินาทีแพ้ไป
โ
โอเค
อ่าโอเคนะรอบละห้าคะแนน
อเค
นี่เล่นรอบละห้าคะแนนเลย โอเคนะจะได้แบบ
ห้าคะแนนเลย
นะคะแนนเยอะเลย
โอเคครับผม
เราจะเล่นกันสามรอบ
โอเค
โอเคนะโอเคไหมฮะ
ครับ
รอบแรกจะให้พีคเริ่มก่อนจะจะเป็นคนคิดคำเองไหมหรือไม่คิด
พี่คิดก็ได้ครับเพื่อความแฟร์
อ่าได้ ยายคิดเองนะยายคิดให้นะโอเค ครับ
วันนี้ตอบ
อ่ะเดี๋ยวเริ่มจากพีคก่อนแล้วก็สลับไปที่น้องมิ้นแล้วก็สลับไปเลยนะ
ครับ
โอเค ถ้าพร้อมแล้วนะครับคำแรกครับ คือคำว่า ความมั่นใจครับนี่คำนี้เลย
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ใจสั่งมาครับ
ใจสั่งมา
มาแล้วเด้อ
มาแล้วเด้อ
เดอร์อีหลี
ฮะ
เดอร์อีหลี
ได้หรือได้ไหม มันมีความหมายใช่ไหม
มีครับ
เข้าใจนะคือภาษาอีสานมันมีมีความหมายนะ
ครับ
ได้หลีครับหลีอะไรครับ
เลี้ยงว่ะ
หลีอย่างว่าหรอว่า ว่าหนึ่ง
สองสาม
ว่าสอง
วางเดินไปนู่น
ฮะ
วางเดินไปนู่น
ว่าไม่ใช่ว่า
เดี๋ยว ว่าว่า
ว่า
ใช่ไหม
ว่า
ว่าเหมือนแบบอุทานออกมาหลีหยาง
ว่า
ว่า
ว่าหลีหยางว่าอย่างนี้ใช่ไหม
ว่า
ว่าว่าว่าอะไรครับ
มันว่าหรือว่าอยู่ครับ
หนึ่งสองสาม
ว่าว่าไม่ใช่ว่า
ว่า
สี่
ว่า
ว่า
ว่าหนึ่ง
ว่า ว่าอร่อยมาก
ว่า อ่ะพร้อมชนะนะครับรอบที่หนึ่งน้องมิ้นทำไมห้าคะแนน
น่า
ไม่
น่ากลัวมากเลยใจร้าย
เดี๋ยวก่อนนะแต่ อะไรนะน้องมิ้นบอกว่าอะไรนะเมื่อสักครู่
เหลี่ยมว่ะ
อันนี้ก่อนอันนี้มีความหมายเหรอ
เหลียงว่า
แปลว่าอะไรมันแปลว่าอะไรก่อนอธิบายสิแปลว่าอะไร
อะไรวะ
หลี่อะไรอ่ะ
อ๋อก็คือ
เหลี่ยงว่ะ
อีอย่างวะประมาณนั้น
เหลี่ยงว่ะ
ได้ไหม ภาษาอะไรนะ โหเราที่ support เก่งไปก่อน พูดอะไรไปถูกหมดนะครับสรุปมีใช่ไหมเอาจริงพี่ยังไม่รู้เลยมันมีหรอ
จริงๆก็ต้องมีแล้วแหละครับถ้ามาขนาดนี้
ก็ผมก็มีเลย
ป่าไปนู่นก็ไม่มี
โอเค
อันนี้มั่ว
อ่ะต้องให้เขาต้องให้เขาดังนั้นผ่านรับไปห้าคะแนนนะขอครับปรบมือ
พี่มิ้น
นี่เอาใจช่วยพีคหน่อยเร็วไหนขอเสียงขอเสียงใช้ให้กับพีคหน่อยเร็วเออ เติมพลังให้น้องพีคหน่อย
ครับผม
ให้ให้พีคคิดเองดีกว่า
เอาไปคิดเอง
ดีไหม ตอนแพ้ผมเริ่มรอบที่สองมา รอบที่สองมา แต่เราพีคสู้ๆเริ่มจากคำว่า
ปลาท่องโก
เออมาเขาโก
โกอย่างเท่
โกอย่างเฮ่เออมา
เท่ทั้งเลย
เฮ่จังเลย
เลยไปแล้ว
เลยไปแล้วดูสิ
แล้วแล้วยังไง
แล้วยังไง
ไงไหนเล่าสิ
ฮะ
ไงไหนเล่าสิ
ไงไหนเล่าสิอูลงแต่ละคำ สีอะไรสีหนึ่ง สีสอง สี สาม
ที่นี่
สีสี่ และ
ที่ไปไหน
สี สีไปไหนไปเลยเหมือนกับเหมือนกับอุ้ยสีไปไหน
ที่ไหน ที่ไปไหน ที่ไปไหน
เออ
อ่า
ไหนครับ
ไหนนะ
ไหนไหนนะ
ไหนนะ
ไหนนะ นะใช่ไหม ไหนนะไหนนะ
น้าหนาว
ฮะ
น้าไหน
เดี๋ยวคุณจะไปทวนคำเขาทำไมครับเพราะไหนนะนะไปดี
น้า น้าอา
นะมา อ่าแบบไปเข้าพี่เขา
อาหา
ฮะ
อาหาอร่อยจังเลย
เดี๋ยวนะนี่แป๊บนึงตอนที่บอกกติกาเนี่ยคำเนี่ยมันต้องมีความหมายนะ แต่ละคำที่หนูแบบเป็นหนูมันอยากให้เองหมดเลยนะ ไม่อยากจะพูดอะไรก็พูดนะนะฮะอะไรถือว่าให้ไม่เป็นไร
อะไรนะอะไรนะ
ลงว่านะ
อร่อยจังเลย
อร่อยจังเลย
อ่า จังเลยกลับมาที่เลยครับ เลยนะครับ
เลยไปไกล
เลยไปไกล
ไกลแค่ไหน
เออไกลแค่ไหน
ไหนคือใกล้
เออมันชื่อเพลงลักษณะมันชื่อเพลงนะครับไปแค่ไหนไหนคือใกล้ได้ลักษณะมันชื่อเพลงครับใกล้ครับ
ใกล้ไปแล้ว
ใกล้ไปแล้วอีกมาใกล้ไปแล้ว
แล้วทำไม
แล้วทำไม
ไหมล่ะ
ฮะ อันนี้ตอบหรืออุทานหรือไงนะ ไม่ล่ะได้เหรอไม่ล่ะเหมือนท้าทายอ่ะไม่ล่ะ
ไหมล่ะ
ล่ะหนึ่ง
ลาดเถียว
คืออะไรอ่ะล่ะเขียว
ขนมของจีน
จริงป่ะ
ใช่
ตรงนี้เหรอ ล่ะเขียว
มีมีมีลาดเถียวลาดเถียว
อุ้ยเขาบอกมีล่ะเขียว
เขียวขจี
เถียวเถียวเถียว
เขียวล่ะล่ะ
เถียว ลาดเถียว
ล่ะเขียว
เขียวไปเขียวมา
มาทำไม
เออไม่รักตรงไหนตรงวะ อะไรนี่ก็ร้องเพลงนะครับมาทำไม
ไม่ล่ะ
ไม่ล่ะอ่า
ลาพินาศ
ล่าพินาศครับผมทุกคนหยุด
นาฏศิลป์
นะ
นาฏศิลป์ค่ะ
นาฏศิลป์เออวันนี้ไม่ทางไหน
ศิลปะ
ศิลปะ ปะหนึ่ง
ปฏิประดัง
อะไรนะ
ปฏิประดังประเดประดอง
อ่าปฏิปดังปฏิปดอง ปฏิปดังปฏิปดอง
เอาพี่โอนไม่ทักขึ้นกับนี้ดอลลี่
ดองดองใช่ไหมดอง
ดอม
ดองเด็กเขาอ่านมองมา
อ๋อ ดอม
ดองหนึ่งดองที่สี่ดองเด็กไม่ปูนได้
ดอมเห็นคุณ
คุณเหรอคะ
ชื่อของศิลปินดารานะ
คุณเหรอคะ
ปูนปูนตัดปูนนะฮะปูนปูนหนึ่งปูน
คุณ คุณวัฒน์
ไม่ใช่อันนั้นคุณ น้องวิวใช่ไหมน้องวิวกุลวัฒน์
ชื่อคนอื่นค่ะ
ใช่ไหม ไปต่อได้อีกไม่ได้สิคุณหนึ่งยังไม่จบคูณหนึ่งคูณสอง
คุณละ
ไม่ใช่คูณ
คุณละวิทย์
ไม่มีคูณสามคูณสี่คูณห้าหมดเวลาครับและรอบนี้
คุณละวิทย์
คุณเชียร์ก็ได้
น้องพีชนะไม่เป็นคูณคูณคูณไม่ใช่คุณ
อ๋อคุณเชียร์
คูณอ่าเพราะฉะนั้นพีชรับไปห้าคะแนน ข้อสุดท้ายรอบสุดท้ายตัดสิน
นะครับ
พี่ยักษ์ให้สิบคะแนนเลย
ครับผม
นี่ตอนนี้น้องมิ้นมี มีสิบพอดี
อ่า
เฮ้ยมีมีหกคะแนน
ครับ
นะฮะพีคมีห้า
ครับ
ถ้าใครได้ข้อนี้ไปชนะเลย
ครับ
มีคนโดนทำโทษ
โอเคครับ
นะครับมานี่รอบนี้ขอจริงจังนะ ขอจริงจังนะเอาแบบที่มีความหมายจริงๆ
จริงๆเราจริงจังมาก
โอเค นะขอแบบมีความหมายจริงและเราจะเริ่มต้นด้วยคำว่า กองทัพครับอ่า กองทัพมีครับ
ทัพพี
อ่าทัพพีได้ พีนะครับ ได้ได้ได้ปูชื่อศิลปินมีความหมาย สี
พี่เสนอครับ
พีเสดิร์ด โอ้โหยากเลยเดินหนึ่ง
เดินเดิน ยังนะ
เดินสอง
เดินหก
เดินสาม
เดินเจ็ด
เดินสี่เดินห้า เพราะฉะนั้นนะครับน้องพีชต้องไปสิบคะแนน ตอนนี้พีชชนะ เฮ้ พีชชนะครับเอาแล้วเอาแล้ววันนี้พีชชนะครับโอ้โหต้องขอบคุณพีเสดิร์ดด้วยนะฮะ โอ้โหทำให้น้องพีชชนะเป็นครั้งแรกเลยไปไม่ถูกเลยไม่รู้จะเกิดอะไรเนาะมันไม่มีแล้วนะที่แบบมีความหมายเดือดสะเดาไม่ใช่
โอ้ไม่เป็นเลย เดินเรา
เดินเดิน
นะ อันนั้นเดือดก็ต้องมี นี่คุณเดือดสะเดาอันนั้นเดือดอันนั้นเดือดอันนั้นพี่เดือดนะอ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้